เห็นนิดาโพลนะคะสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิดาโพลเปิดเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องตู้ถุงยางอนามัยในโรงเรียนอาชีวศึกษาเอกชนพบว่าความคิดเห็นของประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วยกับการติดตั้งตู้ถุงยางอนามัยในโรงเรียนอาชีวศึกษาเชื่อว่าสามารถลดปัญหาการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรวันนี้ผู้สื่อข่าว เค ที วี Cable ที วี พิจิตรได้ลงพื้นที่สำรวจความคิดเห็นภายในวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรและวิทยาลัยสารพัดช่างพิจิตรถึงแม้ว่าสองสถาบันอาชีวศึกษาทั้งสองแห่งนี้จะไม่ได้เป็นสถาบันศึกษา เป็นอาชีวศึกษาเอกชนนะคะแต่ว่าผู้บริหารของทั้งสองสถาบันก็มีความเห็นพ้องต้องกันว่าไม่เห็นด้วยกับการที่จะมีตู้ถุงยางอนามัยในโรงเรียนอาชีวศึกษาค่ะ อาจารย์นุชนาถจันทรประภาพนะคะรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรได้กล่าวตอนหนึ่งของบทสัมภาษณ์ว่าเคยมีบริษัทบางแห่งเคยเข้ามาติดต่อจะขอนำตู้ถุงยางอนามัยมาติดตั้งในวิทยาลัยและจากการประชุมคณะกรรมการบริหารสถานศึกษาทุกคนมีความเห็นว่าไม่สมควรมีการติดตั้งตู้ถุงยางอนามัยในสถานศึกษาเพราะถ้าเด็กจะต้องการซื้อถุงยางอนามัยก็สามารถที่จะไปซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อหรือร้านขายยาเราเป็นโรงเรียนเป็นสถานศึกษามีหน้าที่ที่จะต้องให้ความรู้ที่ถูกต้องไม่ใช่ส่งเสริมให้มีสิ่งยั่วยุเกิดขึ้นในสถานศึกษา เช่นเดียวกับนายเสรีเสียงวัฒนะผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างพิจิตรกล่าวว่าตนไม่เห็นด้วยเพราะจะเป็นการส่งเสริมให้เยาวชนมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนเพราะโดยขนบธรรมเนียมของคนไทยแล้วสุภาพสตรีควรจะรักนวลสงวนตัวนักศึกษาที่อยู่ในวัย สิบห้าถึงยี่สิบ ปีเป็นวัยที่จะต้องศึกษาหาความรู้จริงอยู่อาจจะเป็นวัยที่มีความต้องการอยากเห็นอยากรู้อยากเห็นแต่การศึกษาจะเป็นส่วนช่วยให้นักเรียนมีส่วนในการคิดยับยั้ง จิตใจควบคุมตนเองให้ไม่กระทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ขณะที่มีบางส่วนทั้งนักศึกษาและเจ้าหน้าที่ภายในวิทยาลัยอาชีวศึกษาทั้งสองแห่งกล่าวว่าปัจจุบันกลุ่มวัยรุ่นบางส่วนมีเพศสัมพันธ์กันแล้วการมีตู้ถุงยางอนามัยในสถานศึกษาอาจเป็นส่วนหนึ่งในการป้องกันปัญหาการท้องก่อนวัยอันควรได้
ทำไมถึงไม่เห็นด้วยครับ
ไม่เหมาะยังไงไม่รู้อะ เออโรงเรียนใส่ชุดนักเรียนมายืนกดอะไรยืนกดตู้อนามัยผ้าไอ้ยถุงยางเหรอ แปลกๆอ่ะ
ครับ ใจนึงผมก็เห็นด้วยอะครับพี่
เห็นด้วยยังไงครับ
ก็ อาจจะป้องกันนะครับแต่อีกใจนึงก็แบบมันจะเหมือนกับเป็นการส่งเสริมให้เรามีอะไรกันนะครับ แล้วอีกอย่างใส่ชุดนักเรียนมันดูไม่ใช่อ่ะครับพี่
จากผลสำรวจของนิด้าโพลที่ได้สำรวจความคิดเห็นของประชาชนเรื่องถุงยางอนามัยในโรงเรียนอาชีวศึกษา ไม่ทราบว่า รองนุชนาถมีความคิดเห็นอย่างไรจากผลสำรวจนี้ครับ
ผลสำรวจของนิด้าโพลเนี่ยนะคะ เขาสำรวจความคิดเห็นของ อาชีวศึกษาภาคเอกชนนะคะ นี่ในนามของเราเนี่ยเป็นอาชีวศึกษา ของภาครัฐนะคะ จริงแล้วเรื่องนี้เราเคยคุยกัน กับคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา ซึ่งประกอบไปด้วยฝ่ายบริหารผู้ทรงคุณวุฒินะคะ หัวหน้าแผนก แล้วก็จะมีอาจารย์ที่ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานปกครองนะคะ ซึ่งจะต้องติดตามดูแลเด็กเหล่านี้นะคะ หัวหน้างานที่ปรึกษา เราเคยประชุมคุยกันนะคะ ก็คุยกัน หลายครั้ง เพราะว่ามีมีบริษัทนะคะ เขาจะมาขอติดตั้ง เราก็เอาเรื่องนี้ เห็นเป็นความสำคัญนะคะ เรื่องนี้เข้าที่ประชุมคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา ก็ ทุกคนเลยนะ ไม่มีใครเห็นด้วยเลยอะค่ะ กับการที่ จะมาตั้ง ตู้ถุงยางอนามัยในสถานศึกษา เขาบอกว่าเรื่องของวัฒนธรรม วัฒนธรรมของคนไทยอะนะคะ แล้วก็เด็กเราเนี่ยเป็นเด็กที่เขาใสๆนะคะ ใสๆมาจากท้องถิ่นน่ะนะคะ ก็เด็กเหล่านี้เนี่ย เด็กปีหนึ่งยิ่งโอ้โหอายุยังนิดเดียว เราก็เอ๊ะมันจะเป็นการชี้โพรงให้กระรอกไหม
ครับ
คือเด็กที่เขาเป็นเด็กจบมัธยมต้นมาเนี่ย เขายังดูเด็กเด็กเกินกว่าที่จะเอ้ยตู้อะไรกลายเป็นอยากทดลองไปอีก มันก็จะยุ่งนะคะ เพราะนั้นเนี่ยคณะกรรมการส่วนใหญ่ก็เลยมองว่า ไม่สมควรนะคะ
แปลว่า วิทยาลัยเทคนิคเนี่ย เห็นว่าไม่ไม่สมควรจะติดตั้ง
ค่ะ
เด็ดขาด
วิทยาลัยเทคนิคไม่เห็นว่าไม่สมควรติดตั้ง
หรือว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่รองนุชนาถหรือว่าท่านผู้อำนวยการตัดสินใจนะคะ
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของคณะกรรมการบริหารเลย
ครับ
นะคะ
แล้วรองนุชนาถมีแนวทางในการแก้ปัญหาที่ดีกว่านี้ไหมครับ
ก็ ยิงตรงเลยนะ โอ้โหเด็กวัยรุ่นนะ เราก็รู้อะเราก็มีเด็กทั้งระดับ อายุ ตั้งแต่สิบห้าเนาะจนถึงยี่สิบปีนะคะ ทีนี้สิบห้าเนี่ยก็ยังเอ้าโอเคยังดูเด็กหน่อย แต่ที่มากไปกว่านั้น เราก็คิดว่าเด็กส่วนใหญ่รู้จักเซเว่นนะ ร้านสะดวกซื้อเนาะ แล้วก็จริงแล้วร้านขายยารอบบ้านเราเลยเนี่ย เยอะไปหมดเลยอะ วิทยาลัยไม่ได้อยู่ไกลตลาด หอพักเด็กเองก็อยู่ในละแวกนะคะ เพราะฉะนั้นก็คิดว่าน่าจะ เขาก็หาซื้อได้สะดวกนะคะ วิธีการเนี้ยยิงตรงเลยก็คืออย่างเงี้ย เด็กก็ไปได้เลย แต่สำคัญที่สุดก็คือ เราต้องให้ ความรู้นะคะ
ครับ
ถามว่า ความรู้อันเนี้ยเราให้กันกันบ่อยๆไหม จริงแล้วเด็กมีเรียนนะคะ เด็กมีเรียน ในวิชาทักษะชีวิตนะคะ ในวิชาสุขศึกษา เขาจะเรียนเลยเรื่องเพศศึกษา แล้วก็ครูเราเนี่ยไปอบรมไปอบรมเรื่องนี้มาโดยเฉพาะเลยนะคะ บางคนเห็นแล้วก็ ตกใจนะคะ บางคนเนี่ยดูอะไรต่ออะไรแล้ว ร้องไห้เลยก็มีนะคะ ว่าโถ ชีวิตเราก็ไม่น่าก้าวพลาดเลยอะไรอย่างเงี้ย เด็กบางคนร้องไห้นะคะ ก็กลับมาเป็นเด็กดีได้ คือเด็กดีอะยังไงเขาก็ก็ดีดีโดยเนื้อโดยเนื้อของเขานะคะ ทีนี้ประเด็นแรกเราก็ มีการเรียนการสอนอยู่แล้วนะคะ ประเด็นที่สองเราก็มีการรณรงค์นะคะ มีรณรงค์ในแผนงานแผนปฏิบัติการประจำปีของวิทยาลัยเนี่ย เราก็มีใส่ไว้นะคะ เราก็จะไปเชิญ อย่างหมออ๋อยหมออะไรที่อยู่สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยนะคะ ก็ได้มีโอกาสเข้ามา เป็นส่วนช่วยเสริม บางทีก็มาจากโรงพยาบาลนะคะ มาช่วยเรา นอกเหนือจากเรามีแผนงานของเราเองโดยตรงแล้วเนี่ย บางครั้งเนี่ย สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาเองเนี่ยมีการจัดประชุม เราก็ยังต้องจัดเด็กเราไปเข้าค่ายเหมือนกัน หรือสำนักงานพัฒนา ความมั่นคงอะไรสำนักงานพัฒนา ความมั่นคงส่งเด็กไป เสมือนกับเด็กอาชีวะเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางเลยถ้าหากว่ามีอะไรแล้วหน่วยงานราชการเหล่านี้จะไม่ลืมเราเลยเพราะรู้ว่าเราอยู่กับเด็กวัยรุ่นนั้นเราก็คิดว่าก็ให้ ให้การรณรงค์กับเด็กพอสมควรแต่เด็กเกเรเนี่ย ก็เป็นธรรมดาเนาะ ยังไงเด็กเกก็คือยังเป็นเด็กเกอยู่วันยังค่ำเขาก็จะหายไปจากระบบในที่สุดค่ะ
เสรีเสียวัฒนะผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างพิจิตรสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ จากผลสำรวจเรื่องการติดตั้งถุงยางอนามัยไว้ในสถานศึกษาเนี่ยนะครับโดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมนี่ก็ ไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วย ก็เนื่องจากว่า ถ้าเรา ให้อนุญาตให้มีการติดตั้งถุงตู้ถุงยางอนามัยในสถานศึกษาได้เนี่ยก็เหมือนกับเป็นการส่งเสริมให้ นักเรียนหรือว่าเยาวชนเนี่ย เหมือนกับฟรีสไตล์ในเรื่องของเซ็กนะครับคือเราก็ไม่อยากให้ นักเรียนของเรานะมีในลักษณะอย่างนั้นเพราะว่าโดยขนบธรรมเนียมประเพณีของคนไทยนะครับ สุภาพสตรีหรือว่าเพศหญิงเพศแม่เนี่ยจะต้องเป็นคนที่รักนวลสงวนตัวนะครับ เราก็ไม่ประสงค์ที่จะให้นักเรียน เป็นคนที่ ฟรีเซ็กนะครับเพราะว่าวัยของนักเรียนในวัยเนี้ย อายุประมาณ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ถึง ยี่สิบ เนี่ยนะครับก็เป็นวัยที่กำลังศึกษาหาความรู้นะครับจึงอยู่อาจจะเป็นวัยเจริญพันธุ์แต่ว่า การศึกษานั้นก็มีส่วนที่จะช่วยให้นักเรียนเขาได้รู้จักการคิดการยับยั้งจิตใจตนเองนะครับในการที่จะควบคุมตนเอง ไม่ให้กระทำอะไรในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่สมควรนะครับเพราะว่า ในวัยนี้เขาจะต้องตั้งใจศึกษาหาความรู้หาประสบการณ์ในเรื่องของงานอาชีพที่จะไปศึกษาต่อหรือว่าไปทำงานถ้าหากว่าเขามามุ่งมั่นในเรื่องของเพศในเรื่องของ การมีเพศสัมพันธ์กันนะครับก็ อาจจะทำให้เกิดปัญหาตามมาหลายเรื่องด้วยกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควรก็จะเป็นอุปสรรคต่อการเรียนการสอน ต่ออนาคตของตัวเด็กและเยาวชนเองนะครับแล้วก็ในเรื่องของ ศีลธรรม ของ เยาวชนไทยนะครับซึ่งมันก็ขัดกับ ขนบธรรมเนียมประเพณีของของคนไทยนะครับในเรื่องของเพศเราควรจะ เก็บ ไม่ เปิดเผย นะครับเป็นเรื่องที่ ไม่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งนะครับผมเองก็ไม่ไม่เห็นด้วยตรงนี้นะครับ
แล้วทางวิทยาลัยสารพัดช่างนะครับได้มีการอบรมนักศึกษา ที่นี่เกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรบ้างครับ
ครับสำหรับการป้องกัน ในเรื่องเพศนะครับเราก็มีการจัดหลักสูตรฝึกอบรมให้กับนักเรียนนะส่วนที่เป็นนักเรียนแกนนำแล้วก็นักเรียนทั้งหมดนะครับในเรื่อง ให้ความรู้นะครับที่เป็นครั้งคราวนะครับก็จะเชิญวิทยากรจาก สำนักงาน สาธารณสุขจังหวัดแล้วก็จากโรงพยาบาลพิจิตรมาให้ความรู้นะครับส่วนหนึ่งในส่วนอีกบทบาทหนึ่งนั้นสถานศึกษาจะต้องจัดกระบวนการเรียนการสอนในรายวิชาเพศศึกษาให้กับนักเรียนนะครับตรงนี้ วิทยาลัยสารพัดช่างเราก็มีวิชาเพศศึกษานะครับให้ให้กับนักเรียนนักศึกษาได้มีความรู้ความเข้าใจในในวัย ของนักเรียนนะครับว่าควรจะปฏิบัติตนอย่างไร ในทางที่ถูกต้องที่เหมาะสมนะครับ
เกี่ยวกับการที่จะมีตู้ถุงยางอนามัยขายในสถาน สถานศึกษาครับ
คิดว่าเห็นด้วยค่ะเพราะว่าดีเป็นการป้องกันการท้องก่อนวัยอันควรเพราะว่าการพกถุงยางก็ไม่ใช่เป็นเรื่องน่าเกลียดอะไรค่ะ เป็นการป้องกันโรคแล้วก็ ป้องกันการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร
จะเป็นดาบสองคมหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ
แน่ใจ
<clears throat>
อืมคือว่าไม่เห็นด้วยครับเพราะว่าถ้าจะมาตั้งขายในสถานศึกษานะครับมันจะเป็นสิ่งล่อแหลมไปนะครับคือว่าเราอาจจะป้องกันได้จริงแต่นะครับแต่มันมาอยู่ในสถานศึกษามันก็เป็นมันไม่น่าควรจะมาอยู่ที่ในสถานศึกษาครับ
ค่ะ เพราะว่ามันเหมือนกับว่าเป็นสิ่งที่ส่งเสริมให้เขามีเพศสัมพันธ์ได้ง่ายขึ้น เพราะว่า อ่า เขาสามารถ อ่า ถ้าเกิดมีตู้ ถ้าเกิดมีตู้ถุงยางอนามัยปุ๊บ เขาก็สามารถ เอ่อ ไปใช้บริการนั้นได้ แล้วทำให้เกิดการมีเพศสัมพันธ์ได้เยอะขึ้น แต่ว่า เอ่อ มันลดในเรื่องของการ ตั้งท้องก่อนวัยอันควรได้จริง ป้องกันในเรื่องของการ เอ่อ ติดเชื้อโรคได้ก็จริง แต่ว่ามันจะเพิ่มในด้านของการมีเพศสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้น ซึ่ง อ่า จะให้มาตั้งอยู่ในสถานศึกษา ดิฉันคิดว่าไม่เห็นด้วยอะค่ะ
เห็นด้วย
มีอะไรกันนะครับ แล้วอีกอย่างใส่ชุดนักเรียนมันดูไม่ใช่อ่ะครับพี่
ก็น่าจะมีเป็นบางคนนะครับ ถ้าบางคนแบบติดเล่นอะไรหน่อยก็อาจจะเอามาเล่น